สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับร้านช่างจ๋องโมดิฟายนะครับ ครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมา ดูงานบุญนะครับ ที่ เราได้ร่วมกันทำมานะครับ จาก ทางญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็ทางทีมงานนะครับ จากร้านจ๋องซาวด์ของเรานะครับ จะได้ร่วมกันทำมาตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ที่สำนักสงฆ์นะครับ วัดถ้ำดงเขแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปนะครับ ก็มีคุณพ่อประสิทธิ์บุญเกิดนะครับ แม่แล่มชอบการนะครับ ผมก็ได้นำเครื่องเสียงนะครับ เป็นชุดตู้ลำโพงนะครับ ที่ เพื่อนๆได้ร่วมกันนะครับ บริจาคเงินนะครับ จัดเป็นชุดเครื่องเสียงนำไปถวายนะครับ อันนี้ก็คือสภาพนะครับโดยรวมนะครับของศาลาวัดนะครับ ซึ่งก็ยัง เป็นพื้นปูนนะครับ ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นข้าวของนะครับที่ใช้ในครัวเรือนนะครับ ที่ว่าโรงครัวนะครับ ก็มีทางด้านคุณพ่อประสิทธิ์ แล้วก็ทางด้านคุณแม่แล่มนะครับ ได้ จัดทำถวายนะครับแม้กระทั่งเตาแก๊สนะครับ หม้อหุงข้าวกระทะนะครับ ถ้วยจานช้อนชามนะครับ ทุกอย่างครบนะครับ กระโถนด้วยนะครับ อันนี้ก็เริ่มนะครับทำพิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนชื่อนะครับ ก็จะเป็นทางญาติทางสระแก้วด้วยที่ร่วมทำบุญถวายของใช้ใน โรงครัวมานะครับ ก็จะเป็นสลักชื่อในแต่ละท่านที่ได้ร่วมถวายมานะครับ อันนี้ก็เป็นพระอาจารย์นะครับชโยนะครับที่อยู่ที่สำนักสงฆ์วัดถ้ำดงเขนะครับ ครับนี่ก็ทำพิธีนะครับถวายนะครับ ก็ใช้เป็นเครื่องเสียงชุดนั้นเลยที่ถวายไปนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการถวายเทียนจำพรรษานะครับ นี่ก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่เราได้ร่วมกันทำนะครับ ก็จะมีคุณพ่อประสิทธิ์นะครับ เป็นเจ้าภาพถวายเทียนพร้อมกับ ผ้าไตรนะครับ จีวรผ้าอาบน้ำฝนนะครับ ก็พ่อประสิทธิ์บุญเกิดแม่แล่มชอบการนะครับ เป็นเจ้าภาพถวายนะครับ ส่วนผมเองก็ไปร่วมนะครับ เป็นเทียนพรรษานะครับ นี่ก็ถัดมานะครับก็จะเป็น เริ่มปูกระเบื้องนะครับ ก็จะมีทางญาติพี่น้องนะครับ ทางสระแก้วนะครับคนที่อยู่ในตระกูลบุญเกิดของเรานะครับ แล้วก็ทางพ่อประสิทธิ์นะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพกันนะครับ รวมทั้ง ตัวกับผมเอง แล้วก็ทางแม่แร่มนะครับญาติพี่น้องที่อยู่ในบ้านใกล้นะครับ ที่มาร่วมกันนะครับทำบุญถวายกระเบื้องนะครับ เป็นห้องนะครับ รู้สึกว่าจะห้องละ 4,800 บาทนะครับ รวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ปูกระเบื้องเป็นที่แล้วเสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็มาร่วมกันทำนะครับ ระบบไฟโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้ผมเองก็ได้ลงไปนะครับ เป็นการดำเนินงานนะครับ จัดเป็นชุดไฟโซลาร์เซลล์ที่มันมี วัตต์ที่เยอะๆขึ้นนะครับ ที่จะเพียงพอในการใช้จ่ายนะครับ ให้แสงสว่างในช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็กลางคืน ครับนี่ก็เป็นช่วงเข้าพรรษานะครับ ก็จะมีการไปทำพิธีนะครับ ถวาย ที่ปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ถวายอาสนะสงฆ์นะครับ ที่เป็นที่พิงด้านหลังนะครับ ก็ถวายไป 12 ชุดด้วยกันนะครับ ให้กับ สำนักสงฆ์วัดถ้ำดงเขนะครับ นี่ก็จะเป็นญาติพี่น้องทางสระแก้วนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพนะครับนำมาถวายนะครับ เป็นที่เรียกว่าพนักพิงนะครับ พนักพิงอาสนะพนักพิงนะครับ ที่มี ใช้ในงานพิธีนะครับ ซึ่งจะเป็นงานใหญ่ๆนะครับเอาไว้ใช้ให้กับพระอาจารย์เกจิดังๆนะครับ ได้ใช้ แต่ก็ที่สำนักสงฆ์นะครับก็จะมี 12 ชุดด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีการ ทำบุญนะครับ ถวายภัตตาหารเพลนะครับสำหรับ ช่วงนั้นเป็นช่วงเข้าพรรษานะครับ เป็นการทำบุญเขาเรียกว่าลงอุโบสถนะครับ ก็จะถวายเพลทั้งพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ แม่ขาวพ่อขาวนะครับที่มาร่วมในการลงอุโบสถ
โรภิกขุภิกขุ สนิทารุปิติสมเตหิติ
นะครับ ก็ต้องบอกว่างานนี้ก็
นะนาปิทาเรตภา เตโกเนนะโมวะโตปนาหิตังนิตาสนาติตายันติติสัพพโนกาสนังปิตนังกัตตานิกรโนกาสนังปิตนังปกติยาปริตุตังวาตังริตังหนเตเมเตเตจะบุปเตสะเจโสเตวะโสยุนสนังเสจังโสโพโสปนาราโสยาปภิกขุปมปตาสังโฆปัจจตารวะตตวะเรกาปกาตตานุตาเจตปะตปสังวิตเวกุนสิงติตาเตสิงจาวกาโปชนะติวาเสนะวัตถุปาตกาดิวเตนวิสเจปะสะปัสโตวเสนวเจโกปัจจุวัตโลเจนะทิเอวันตังอุปสัพพมัยเมหิจตุลักขเนหิสังไรตังบลาตังกตุ
ครับ นี่ คือผู้มีศีลครับพวกเรางาม โยมแม่ขาวก็งามพระก็งาม ครับ อาจารย์ทายาทรอผมด้วยเด้อ เดี๋ยวผมนั่งรถไปด้วย ผมนั่งรถไปด้วย เอาการปฏิโมกข์โยมถวายต่างหากไม่ใช่ในอาจารย์ชัย
<laughs>
น้ำมนต์ปฏิโมกข์เด้อ โยมล่าง ลุกบกขึ้นโยม อ้าวขอบคุณหลวงพ่อต่อย ครับเอานิมนต์ โอ้เครื่องดื่มก็หลายแท้
เดี๋ยวจะตีข้างนอกครับข้างนอก
เหลืออยู่เหลือกินเลย
จอดไปตรงนี้ก็ได้เลย
ผู้ชนวนท่านอาจารย์สวย มาโยมต่อแถวมา มีรอลูกหลานด้วยล่ะ มีรอลูกหลานนะ
อันนี้ของผม อันนี้ไม่ใช่
รอวันกันลูกหลาน แม่ปุ๊บ เหลือสามเข่า เหลือสามเข่า อ้าวหลวงปู่หมาน ต่อไป
รูปประตูนะครับที่ได้สร้างเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ครั้งก่อนเป็นโลปิเนียมแล้วลมพายุพัดมันพังก็เลยทำเป็นเหล็กใหม่นะครับ นี่ก็เป็นงานบุญกฐินของตระกูลบุญเกิดนะครับที่ได้ร่วมกันทำไปนะครับก็จะมีทางด้านคุณยายชั้นบุญเกิดแล้วก็คุณพ่อประสิทธิ์บุญเกิดเป็นประธานนะครับร่วมกัน นะครับก็มาดูภาพบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีนะครับในช่วงงานบุญกฐินเพราะว่าจะเป็นหน้าหนาวนะครับลมก็จะ มีพัดมามีความเย็นนะครับสบายนะครับ แล้วก็มีเป็นโรงทานนะครับก็ถือว่ามากันเยอะเลยนะครับอันนี้ก็ให้ดู ด้านในครับนี่คือกระเบื้องที่ปูเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ดู บรรยากาศด้านในกันนะครับที่ได้ตั้งกองกฐินเอาไว้ในศาลานะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ อันนี้ก็เริ่มตั้งขบวนนะครับที่จะแห่กฐินแล้วนะครับ ก็จะเริ่มตั้งขบวนที่
เครื่องเสียงขยับหน้าเลยขยับหน้าเลยครับ ไปดูหน้า เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ตอนนี้ ได้เวลา นะครับที่จะแห่วันนี้ เปิดเพลงโฮเลยเพลงโฮเพลงโฮ ครับเปิดเพลงโฮเลยครับเพลงโฮเลยครับ ครับตอนนี้เปิดเพลงโฮเลยเปิดเพลงโฮเลยเร็ว เพลงโฮ เริ่มแห่แล้วนะครับโอ้ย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  โอ้โหเงินทองไหลมาเทมาเลยครับเริ่มเลยครับ เริ่มเลยครับเงินทองไหลมาเทมานะครับโอ้โห มีมากมายวันนี้เป็นวันดีนะครับในงานทอดกฐินนะครับตอนนี้เราก็เริ่มขบวนแห่กันแล้วนะครับ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เลย
แล้วแต่ทางเจ้าภาพนะครับจะเอารอบเดียวหรือสามรอบนะครับ ลงไปที่นะครับ ดูเว็บนะขึ้นกฐินดูด้วยนะครับ ระวังปัจจัยจะร่วง ร่วงแล้วก็เก็บนะครับ นี่นะครับ อากาศเย็นนะครับ เดินมาในถ้ำกำลังนะครับ ปลูกไม้ ต้นไม้นะครับ ร่มรื่นชื่นใจนะครับ นี่นะครับ วัดป่าบ้านดอนก็อย่างนี้นะครับ เป็นธรรมชาติ <laughs> ว่าไงใช่ไหมครับ เจ้าภาพจะสามรอบหรือรอบเดียวครับ ครับ โอเค โอเค ลงนี่เลยครับ ลงนี่เลยครับ เจ้าภาพเราขอสามรอบครับ นะครับ ก็หนทางก็จะขรุขระหน่อยนะครับ ทนเอาครับ วันนี้เรามาแสวงบุญนะครับ เรามาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับ มาเป็นเจ้าภาพร่วมบุญร่วมกุศลกันในครั้งนี้นะครับ เชิญนะครับ เชิญนะครับ ต่อกันมานะครับ ต่อกันมาครับ ระวังเหยียบเท้ากันนะครับ ระวังนะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะ สวยงามนะครับ วันนี้เรามาสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับ ที่สำนักถ้ำดงเขแห่งนี้นะครับ ครับ สามรอบครับ สามรอบ เจ้าภาพเราขอสามรอบ เจ้าหน้าที่เราดูด้วยนะ ช่วยประคองด้วยนะ น้องดูนะ ดู ช่วยดูประธานมาหน่อย ดูประธานมาหน่อยนะครับ ครับ มาเชิญนะครับ มาเชิญนะครับ เรามาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกัน มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ วันนี้ก็ด้านหน้า ด้านหน้าเราช่วยจัดขบวนเร่งฝีเท้าหน่อยนะ ด้านหน้านะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรอนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียเวลาเยอะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าร่มรื่นนะ ร่มรื่นนะครับ อากาศร้อนนะครับ โอ้ ก็มีเงินทองมากมายโปรยนะครับ เงินทองไหลมาเทมา อ้าว หนูเก็บแล้วลูก เก็บ เงินทองไหลมามากมาย วันนี้ครับ เรามาร่วมบุญร่วมกุศล เราก็จะโปรยทาน ทานนะครับ ให้ทั่วถึงกันนะครับ เก็บไปนะครับ เงินเหรียญบาท เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เก็บไปเลยนะครับ ครับ ขบวนกฐินเราก็ใกล้มาจะครบรอบนะครับ ก็ลงอาบน้ำได้เลยนะครับ ในสระไม่มีจระเข้นะครับ ใครร้อนอาบน้ำได้เลยนะครับ เชิญเลยครับ ร่วมสนุกกัน ทำบุญทำกุศล เรียกว่ามาทำบุญร่วมชาติ มาตักบาตรร่วมขันนะครับ เราคือชาวพุทธนะครับ เราต้องอนุรักษ์พระพุทธศาสนาของเราที่มีมายั่งยืนนานหลายพันปีนะครับ เนี่ย แหมเอวดีจังเลยเนี่ย นะครับ อ้าวโอ้โหเงินทองยังมีอยู่ยังมีอยู่เอ้าแยกกันไปโอ้โหเงินทองไหลมาเทมา มากมายนะครับโอ้โหนี่นะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ โอ้โห ขอเชิญนะครับเชิญนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับเข้าสู่ศาลาการประเรียนครับเข้าสู่ศาลาการประเรียนเลยนะครับ ครับเชิญนะครับ ครับตอนนี้นะครับ ในนามของ นะครับ พระอาจารย์ นะครับ หัวหน้าสำนักสงฆ์ถ้ำดงเข พร้อมด้วย นะครับกรรมการเจ้าหน้าที่ ทุกท่านนะครับยินดีขอต้อนรับ นะครับพี่น้องที่มาแสวงบุญ ในวันนี้นะครับ รู้สึกชื่นใจ นะครับถือว่าเป็นวันดีวันสำคัญ อีกวันหนึ่งในวันนี้ เป็นการทอดกฐินประจำปี 2565 ณ สำนักสงฆ์ถ้ำดงเข ก็มี ประธานกฐินเจ้าภาพ คุณแม่ชั้น บุญเกิดนะครับ กฐินนี้เดินทางมาจากจังหวัดสระแก้ว มาทอดที่จังหวัดชัยภูมิ นะครับอำเภอ นะครับซับใหญ ครับเชิญนะครับเชิญนะครับมี คณะกรรมการเราก็ต้อนรับ เชิญด้านในเลยครับองค์กฐินก็ได้แห่รอบ สามรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเชิญนะครับ ครับตอนนี้ก็ เป็นการ เสร็จพิธี นะครับ ศาลาก็ มองดูก็คับแคบนะครับ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านทั้งหลายผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถ